สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผม คลิ๊กดูโอม ชาแนล ครับ พบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ผมจะมาลองทำเมนูไข่ครอบครับเพื่อนๆ เพื่อนๆพร้อมแล้วติดตามรับชมกันเลยนะครับ สำหรับวัตถุดิบนะครับเพื่อนๆ ประกอบด้วยไข่เป็ด 10 ฟอง และเกลือครับ และเรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆ โดยผมจะนำไข่เป็ดที่ได้มานะครับ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ จากนั้นผมจะใช้ปลายมีดเตาะไข่นะครับ บริเวณส่วนบนครับ โดยเราจะเก็บส่วนล่างไว้นะครับเพื่อนๆ พยายามอย่าให้ไข่แดงแตกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาละลายน้ำเกลือกันนะครับเพื่อนๆ โดยผมจะใช้เกลือเม็ดละลายกับน้ำสะอาดครับ เพื่อนำไข่แดงไปแช่ในน้ำเกลือครับเพื่อนๆ สำหรับเปลือกไข่นะครับเพื่อนๆ ผมจะนำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนใช้กรรไกรตัดขอบ และใส่ไข่แดงก่อนนำไปนึ่งครับ เมื่อเราล้างเปลือกไข่เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมไข่แดงกันเลยครับเพื่อนๆ โดยผมจะใช้มือช้อนเบาๆ เพื่อแยกไข่ขาวและไข่แดงออกนะครับ และนำไปแช่ในน้ำเกลือครับ สำหรับไข่แดงที่แช่ในน้ำเกลือนะครับเพื่อนๆผมจะแช่ไข่แดงในน้ำเกลือเป็นเวลา1ชั่วโมงครับก่อนนำไปนึ่งครับ ครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับให้เพื่อนๆค่อยๆช้อนไข่แดงในน้ำเกลือนะครับ กรอกลงในเปลือกไข่ก่อนนำไปนึ่งครับพยายามอย่าให้ไข่แดงแตกนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็นำไปนึ่งอีกประมาณ 7-10 นาทีครับเพื่อนๆ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆสำหรับเมนูไข่ครอบ สำหรับเมนูไข่ครอบนะครับเพื่อนๆรสชาติจะมีความเค็ม และความมันในตัวไข่เป็ดนะครับเพื่อนๆทานคู่กับน้ำพริกก็อร่อยหรือจะทานเล่นก็อร่อยเช่นกันครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเมนูทดลองทำไข่ครอบครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเขียนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าใช่ผมทำเมนูอะไรเป็นเมนูต่อไปครับ สุดท้ายเพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปครับและทานอาหารให้อร่อยนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ